อุ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก
อ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะอยาก
เหล็ก
ทำอะไรอ่ะ
เหล็กเหล็ก
คุณปรับระยะความไกลได้นะมันเหล็กนะถ้าคุณปรับสูงสูงอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยว่ะ
เจเดอร์
โคตรเท่เลย
อุ้ย
คุณเป็นลงกับศพ
มีกระสุนด้วยมีกระสุนด้วย
กระสุน9 มอ่ะตะกลู
เอาไป อุ้ยนี่มีด้วยมีนี่นะ
พลังลูกตะกั่ว
มีเปล่ามีเปล่า
มีอะไรเฮ้ย
งำงำ
มันไม่นี่มันไอ้นี่นี่นะ
แอปเปิลปีศาจ
มันโก้เหรอไม่ใช่ดิ
เฮ้ย
อะไรนะ
น่าไปนะ
เฮ้ยเรามีปืนแล้วอ่ะเราจะกลัวไอ้ซอมบี้ตัวก็จะต่อยอยู่เนี่ยอุ้ย
ไปไป
เฮ้ยกูช่วยอย่าโดดลงพื้นนะ
ไป
โดดปุ๊บสโลเลยอ่ะโดดช้า ดูดิ
กดย่อไว้ก่อน
เฮ้ยขาพิการ ผมขาพิการ
ทำไม
มันไม่มีมันไม่บอกเวลาด้วยว่าคุณมีเวลา สวยแล้วสวยของจริง
อะไร
ไอ้
โม่อย่าตีผมนะอย่าตีนะ
คือ ไม
โอ้ซอม่บี้เป็นใครด้วยเลย
ผม
อยากรู้ว่า
ผมติดสถานะสโลอ่ะ
คุณ
สโลไม่หยุดเลยอ่ะตีผมทิ้งตีผมเอากระทะตีหัวดีมันจะได้กระสมองกระทบกระเทือนดิ
เป่ง หุย แรงไหม
ก็เหม็นแรงอยู่ ดู
ว้าไปนะ
โอเคได้ แล้วเราผมขอวับแป๊บนะ
ไม่ใช่ว่าสถานะไม่หาย
<laughs> เฮ้ยหายไปแล้วไม่ผมโดดจากสูงที่สูงอ่ะ ตัวมันรูดของอะไรนี่
เป็นเพราะ ความกลัวหรือเปล่าขาสั่น
เฮ้ยมัน นะ
มันเป็นโหมดขนาด
ทำจริงผมจะปรับของไม่ตกนะแต่ผู้ช่วยเขากากเกินเขาบอกว่าไม่เอา
หมดมันยังสวยเลย เมียว
มันหนุกนะ
ไม่หนุก
เอาล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวข้าไปเราจะปรับไม่ของมันตกแน่ผู้ช่วย
มีชุดเดะมีชุดเดะ
คุณเกิมตัวกินร้องเลยมือผมบักไหม
เดี๋ยว ถืออะไร
คืออะไรชุดเหรอ
นี่
เฮ้ยคุณเห็นมือผมบักไหม
ของแต่งบ้านของแต่งบ้านของแต่งบ้าน
ผู้ช่วยมือตัวเองบักเอ้ยมือบักจริงเลย
ของนี่ของแต่งบ้านของแต่งบ้านนี่น้อง
เนี่ยคุณเป็นโจรมะเนี่ยเป็นโจรจะชัดเลยอ่ะเราเป็นมนุษย์
เดี๋ยว
ทั่วไปเนี่ยเราไม่ใช่โจรอ่ะนี่คุณโลภมันเนี่ยความโลภกินตัวคุณแล้ว ไม่ของใส่นี่ป่ะ คุณมันโลภจริง
อุ้ยมีโคมไฟข้างล่างไปเอาดีกว่าเอาไปแต่งบ้าน
เฮ้ยของบักอ่ะมือผมมันยื่นอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้จีจ้าวะ
เออเช้าเหรอโอ้โหเป็นไปได้แล้ว
โอ้ย
ฆ่าซอมบี้นี่ก่อนดีไหมอ่ะเรา ตายสองตัวนี่แหละ
ค่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนั้น
อี
ไหนวะ ไม่เดี๋ยวผมเสียสละให้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวผมล่อให้
ก้าวโมรู้จักเปล่า
เอาไหมเดี๋ยวผมล่อให้
พลังลูกสุนตะกัว
เดี๋ยวผมล่อให้ เดี๋ยว
พลังตะกัว
เว้ยติด
พิษโอ้ย ผมสูดมันตังรังสีเข้าไปในท้อง
เดี๋ยวแล้วใครมาอีกวะ
ค้าอีกแล้วอ่ะลูกค้ามาเยอะเลยอ่ะ
ลูกค้าเยอะจังเนาะ
ไม่ใครเป็นสโมกเนี่ยโอ้ยควันเขียวเขียวสโมกเต็ม
แล้วมันไม่ลดหลอดอาหารนะก็ได้กินก็ได้หายเป็นพิษ
อุ้ยแต่คุณเราต้องควรกินน้ำก่อนนะรู้ไหมคุณมนุษย์เราเนี่ย มาหาน้ำกินกันดีกว่านะมาหาเป๊ปซี่โคลากันดีกว่า
แต่ผม ไม่ได้กิน อุ้ย กินผลไม้เทน้ำได้
คุณก็ไม่เบ่งผมเลยอะ
เย็นลูกเดียวอ่ะ อ่ะเดี๋ยวอ้วกไว้
อิวไปดีกว่า เฮ้ยเรามามัวเฮ้ยมีบ้านอยู่ไม่ไรอ่ะ
อุ้ย เราวิ่งไปเลยไหมวิ่งไปดู
กูค่อยค่อยค่อยอย่าโดดเดี๋ยวคุณติดสลัดสโลเชื่อผม กี้ผมขาพิการหนึ่งข้างแล้ว ใช่ผม
นานี่
ชาติที่แล้วผมไม่ได้บอกผมไว้
อุ้ยอยากรู้ว่าถ้าเรากระโดดมาที่สูงแบบโคตรสูงอะ
ก็ตายสิ
เป็นไง วิ่งไปเลย รอแล้ว
รออะไรอะไปดิไปหาบ้านหอคอยหอคอย
หอคอยเหรอหอคอยโอ้โหหอคอยขึ้นไม่ได้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ขึ้นได้ขึ้นได้คุณไม่เห็นบันไดได้ไงตาบอดหรือเปล่า
ตาบอด
เฮ้ย
โอ้ยเปิดไม่ได้
เจอของอ่ะรุ้นเลย
คุณมานี่
เฮ้ยผมเจอ
มากับผมมากับผมอุ้ย
อะไรเนี่ย เป๊ปซี่เหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
โคตรสวยอุ้ยอุ้ย
ของดีอะเนี่ย คุณตีอะไรคุณเจอของดีเหรอบอกผมหน่อย
ของดีของดีของแต่งบ้านโคตรดี
เอ้ยคุณเจอของดีด้วยว้าวโตครับไม่ต้องครับเอง
เฮ้ย อะไรวะ
เกลียด
ที่ คุณของแต่งบ้านโคตรดีผมจะเอากลับบ้าน
นี่ เออนะผมไม่ค่อยชอบแต่งบ้านเลยนะผมอาจจะไม่
เฮ้ยคุณชุด
รู้เท่าไหร่ เฮ้ยผมเจอทีวีด้วยว่ะ
เฮ้ยชุดโคตรเท่ คุณลองใส่ดิคุณลองใส่ดิ
ทีวี นะมีชุดอะไรผมใส่อ่ะ
ชุดนี้ชุดช็อกเก็ตช็อกเก็ต
แจ็คเก็ตอ่ะแจ็คเก็ตแม่
เออช็อกเก็ตอุ้ย ไม่มีใครเห็นเนาะบ้านนี้มันก็ล้างแล้วเนาะอ๋อขี้เกียจด้วย
อ๋อ คุณขโมยอย่างบ้านล้างอ่ะ
อร่อยโย
คุณต้องคิดยังไงอ่ะ
คิดเป็นโจรไงบรู
เออใช่คิดเป็นโจรนะ
ถ้าอยาก คิดดูดีๆนะใช่เป็นลูกซาตานเลยเนี่ยคืนความดีก็บ้าเลย
แต่อันนี้ก็ชั่วเกินไปไหมอ่ะ
เลยซาตาน
สตานเตาสการแบบไหนมันไม่ขโมยบ้านคนอื่นเนี่ยบ้านไหนไม่มีเหรอ
เออไม่มีมันจะไปอยู่นี่เร็ววะ
เออนั่นน่ะดิซาตาน
ไม่รู้เรื่องควาย
เออช่างมันเถอะนะเฮ้ยเราเจอบ้านแล้วอ่ะบ้านใครที่ไหนไม่รู้แต่จะรู้ผมขโมยมาแน่
เออขโมย ดีมาก
ของดีของดี
จะแย่